สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชุต สมังกายจากแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศกลุ่มที่ 1 เลขที่ 15 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าที่มีชื่อว่า Razer Black Window นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คีย์บอร์ดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย กล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นตัว full body นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ก็จะเป็น green switch นะครับ เป็น 2 จังหวะนะครับ คล้ายๆ blue switch นะครับ แต่ว่าใช้แรงกดน้อยกว่านะครับ เป็น 2 จังหวะครับ เป็น clicky ครับ เดี๋ยวกดให้ฟังนะครับ นี่ครับ บานนี้ครับ ส่วนตัว body นะครับ จะเป็นปุ่มแบบปุ่มปิดนะครับ ไม่ใช่ตัวคีย์บอร์ดลอยนะครับทำให้ทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ นี่คือข้อเสียของมันทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ ติดตรงนี้อย่างเดียวทำความสะอาดยากที่เหลือครับไม่มีอะไรครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมของมันอีกทีครับ เป็นโปรแกรมสำหรับจัดไฟนะครับ แต่งไฟตาม custom ของเราเนี่ย custom mode ครับ นี่ครับ ผมแต่งไว้ครับ นี่คือที่ผมแต่งไว้นะครับอ๋อแล้วก็แต่ละปุ่มสามารถกดได้ถึง 80 ล้านครั้งนะครับ 80 ล้านครั้งนี้คือเฉพาะ 1 ปุ่มนะครับ ทุกปุ่มกดได้ 80 ล้านครั้งนะครับ โดยประมาณนี้ครับ สามารถแต่งได้หมดเลยครับ แต่งไฟตามใจชอบได้เลยครับ นี่ฮะนี่เป็น wave ครับ แต่งได้หมดเลยครับ แล้วแต่ใจชอบนะครับ อันนี้เป็น custom mode นะครับที่ผมตั้งเอาไว้ครับ ก็ราคาตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับ มีประกัน 2 ปีจากของ Razer นะครับ ก็สำหรับการนำเสนอสินค้าวันนี้ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ